เวลาเข้ามาดูพวกพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับคุกอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วหดหู่เหมือนกันนะแต่เดินเข้ามาตกใจเลยนะเนี่ยอยู่ดีๆก็แบบ เด้งปึ้มขึ้นมาเงี้ย เขาเอาไว้ควบคุมพวกปริมาณอาหารของนักโทษ และวิวที่เขาเปิดหน้าต่างแล้วมองลงมาเป็นวิวคุกเก่าอ่ะ ครับวันนี้ผมจะพามาที่อดีตเรือนจำซอแดมุนนะครับหรือว่าคุกเก่านั่นเองที่นี่เนี่ยก็มีประวัติศาสตร์มายาวนานนะ ถึง 80 ปีด้วยกันสำหรับที่เปิดใช้คุกแห่งนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าคุกนี้เนี่ยจะเกี่ยวเรื่องกับประวัติศาสตร์อะไรนี่คือบริเวณด้านในของคุกเก่าซอแดมุนนะครับจริงๆที่นี่เนี่ยมีประวัติศาสตร์มายาวนานนะ แล้วก็สร้างขึ้นโดยจักรวรรดิญี่ปุ่นนะครับในช่วงที่เป็น ยุค อาณานิคมของญี่ปุ่นเขาเอาไว้ขังพวกนักโทษที่ มี การต่อต้านอาณานิคมญี่ปุ่นอะไรเงี้ย แล้วก็มีหลายๆคนที่ถูกฆ่าถูกทรมานจนเสียชีวิตอยู่ที่แห่งนี้เยอะมากใหญ่มากนะแล้วก็แบ่งเป็นหลายส่วนด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแต่ละส่วนกันว่ามีอะไรบ้างแต่คุกแห่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเปิดใช้มายาวนานถึง 80 ปีนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อหลายต่อหลายครั้งเลยปัจจุบันนี้ครับคุกแห่งนี้ก็เป็น ที่เรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับให้ประชาชนชาวเกาหลีใต้แล้วก็รวมไปถึงนักท่องเที่ยวเนี่ยได้รู้ว่าเฮ้ยในอดีตเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้างกับสถานที่แห่งนี้ในยุคอาณานิคมของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีความทรงจำต่างๆมากมายนะครับรวมถึง เป็นพิพิธภัณฑ์แหล่งเรียนรู้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันในแต่ละที่ครับ เนี่ยเป็นโมเดลจำลองพื้นที่ทั้งหมดเขาโคตรใหญ่มากเลยนะ เอาจริงๆเนี่ยทางเข้าเราอยู่แค่ตรงนี้เอง เนี่ยทางเข้าเราอยู่แค่ตรงเนี้ย แล้วเราก็เดินเข้ามานี่แค่ตึกแรกตรงเนี้ย ดูดิอันเนี้ยเป็นไม้เท้าอ่ะ แล้วสามารถปลดด้ามออกมาตรงเนี้ยและกลายเป็นมีดได้ เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเองอ่ะ อันเนี้ยมันเป็นโซ่ตรวนที่เขาเอาไว้คล้องรอบเอวของ นักโทษ เพื่อป้องกันไม่ให้นักโทษหลบหนีครับระหว่างที่เอานักโทษเนี่ยไป ใช้แรงงานอยู่ เนี่ยมาดูนี่ดิ นี่คือกุญแจมือ ในอดีตนะ ที่เขาเอาไว้ กันพวกนักโทษหลบหนีส่วนอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่คล้องขาเนาะ ล็อกข้อเท้า เวลาเข้ามาดูพวก พิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับคุกอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้ว หดหู่เหมือนกันนะ และการที่มียุคล่าอาณานิคมยุคที่แบบเข้ามาปกครองประเทศคนอื่นเขาแบบนี้มันก็ รู้สึกทำให้ หดหู่ว่าเฮ้ยทำไมคนด้วยกันน่ะ เขาถึงทำกันได้ขนาดนี้แค่ต้องการอำนาจต้องการ พื้นที่ต้องการที่ดินต้องการ การปกครองคนอื่นเขาอยู่เหนือคนอื่นเขาแค่นั้นเองเหรอ ถึงต้องโหดร้ายกันขนาดนี้ แล้วห้องโถงนี้ครับเป็นห้องโถงที่รวบรวมรูปของผู้ที่สละชีวิตเพื่อชาตินะครับเป็นการไว้อาลัยนะครับผมว่านี่คือส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมด ห้องนี้เนี่ยน่าจะเป็นห้องที่เขาจำลองขึ้นมาที่ เอาไว้แขวนคอนักโทษนะครับ แล้วก็มีนักโทษหลายคนที่ต้องเสียชีวิต อยู่ในห้องแบบนี้ที่เขาจำลองขึ้นมา แต่เดินเข้ามาตกใจเลยนะเนี่ยอยู่ดีๆก็แบบ เด้งปึ้มขึ้นมาเงี้ย แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยน่าจะเป็น รูปของนักโทษแต่ละคนที่ โดนแขวนคอ อันนี้เนี่ยเป็นห้องใต้ดินนะเราลงมาตรงชั้นใต้ดินแล้วก็ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นห้องทรมานนักโทษ ที่เขา เค้นความจริงหรือความลับอะไรอย่างเงี้ย เอาหัวจุ่มน้ำอ่ะโคตรโหดอ่ะ ตรงที่เรายืนตรงนี้เนี่ย นี่เขาเป็นการจำลองนะ ห้องขังชั่วคราวเพื่อที่จะรอสอบปากคำ นี่เป็นห้องขังนะ และทางนี้เป็นห้องสอบปากคำ สอบปากคำเสร็จเนี่ยถ้า ไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการเขาก็จะเอาไปทรมานต่อ นี่ก็คือ การทรมานต่างๆในรูปแบบต่างๆของเขา มีกรอกน้ำร้อนด้วย โอ้ยตกใจ อันนี้เป็นที่ขังหลังจากสอบปากคำเสร็จเว้ย ฝั่งนี้เป็นที่ขังแบบแคบสุดๆเพื่อไม่ให้นักโทษเนี่ยขยับตัวได้อันนี้คือพอดีตัวเลยนะ ขยับไม่ได้เลยอ่ะ ติดอ่ะ แคบมากอ่ะ คือหลังพิงก็คือจบเลยอ่ะ คือที่หุงข้าวของนักโทษ แล้วสังเกตดีๆนะจะมีไม้ อยู่2อันเนี่ยความหนาตรงนี้จะไม่เท่ากัน เขาเอาไว้ควบคุมพวกปริมาณอาหารของนักโทษ ว่าจะให้อดข้าวเท่าไหร่จะให้กินแค่ไหน อันนี้ชุดนักโทษครับเป็นยูนิฟอร์ม นี่ไง และเรือนจำเนี่ยเขาก็จะออกแบบให้เป็นรูปวงกลม เพื่อให้ง่ายต่อการมองเห็นแล้วก็ติดตามนักโทษและเขาจะทำให้มีช่อง แบบนี้เนี่ยเพื่อให้เห็นเงาของนักโทษว่านักโทษอยู่ที่ไหนอะไรยังไงกัน ให้ดูอะไร เขาบอกว่านี่ห้องขังนะอันนี้เนี่ย คือตัวส่งสัญญาณ ให้นักโทษเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรอยากจะติดต่อกับผู้คุมหรือว่าเรียกผู้คุมเนี่ยให้กดปุ่มนี้เข้าไป เลื่อนปุ่มไม้นี้รูเล็กๆแล้วไม้ข้างนอกก็จะตีลงมาแล้วก็จะเป็นสัญญาณให้ผู้คุมได้เห็นว่าเฮ้ยห้องเนี้ย มีเรื่องที่อยากจะติดต่อกับผู้คุมอะไรประมาณนั้น อาคารแห่งนี้เนี่ยเป็นอาคารที่ให้นักโทษเนี่ย มาทำงานหรือว่าใช้แรงงานนั่นเองแต่ภายหลังเนี่ยเขาก็มาเปลี่ยนแบ่งซอยเป็น4ห้องมีทั้งผลิตอิฐนะครับในยุคที่ ญี่ปุ่นเนี่ยมาปกครองถ้าอาคารไหนที่เป็นอิฐสีแดงเนี่ยมีตาปั๊มแบบนี้ก็คือผลิตมาจากที่คุกแห่งนี้แล้วก็นอกจากผลิตอิฐแล้วเนี่ยก็ยังเป็นที่ผลิตพวกยูนิฟอร์มเครื่องแต่งกายต่างๆด้วย เนี่ยบ่อน้ำตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเป็นที่ที่เขาใช้ประหารชีวิตแล้วก็เป็นที่ฝังศพของคนที่ถูกประหารเนี่ยน่าจะอยู่บริเวณบ่อน้ำตรงนี้ พื้นที่ของเรือนจำนะครับเป็นภาพกว้างนะ ที่เราขึ้นมาอยู่บนนี้นะแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเอาจริงรอบๆอ่ะเราจะสังเกตเห็นพวก มีคอนโดมิเนียม ตึกต่างๆและวิวที่เขาเปิดหน้าต่างแล้วมองลงมา เป็นวิวคุกเก่าอ่ะ นั่นก็คือที่ออกกำลังกายของนักโทษที่เขาบอกว่าจะให้เวลานักโทษเนี่ยประมาณวันละ30นาทีในการออกกำลังกายออกมายืดเส้นยืดสายแล้วเขาก็จะอนุญาตให้นักโทษเนี่ยสามารถเขียนจดหมายได้เดือนละ1ครั้ง จะออกกำลังกายยังไง โหเป็นช่องๆให้เดินยืดเส้นยืดสายเนี่ยเหรอ แล้วเวลาออกก็เดินเรียงแถวเดี่ยวออกอย่างนี้ ผู้คุมก็จะยืนอยู่ตรงนี้ ไหนลองขึ้นยืนมองสิ เห็นหมดเลยนะ กี่คนอะไรยังไง แต่สองฝั่งนี้เขามีกำแพงกั้นเขาก็จะไม่เห็นกันว่าคุยกันยังไง มาดูตรงนี้กันนี่ ที่เราอยู่ ตรงนี้เนี่ยคืออาคาร ประหารชีวิตนะ ในสมัยก่อนเราจะเห็นเลยอะว่าเขาประหารชีวิตเนี่ยเขาใช้เชือกในการผูก โหแล้วข้างหลังนี่เขาจะเป็นแบบที่คันโยกเว้ย แสดงว่าตรงพื้นน่ะพอเขาโยกคันโยกเสร็จพื้นนี้ก็จะเปิดแล้วก็จะตกลงไปปุ๊บ จากข้อมูลครับเขาบอกว่าอาคารนี้เนี่ย สร้างขึ้นสูงจากพื้น5 เมตรนะ เพื่อให้ไอ้แผ่นไม้ข้างล่างตรงนั้นน่ะ สามารถแบบ เปิดปิดได้ เอาไว้ประหารชีวิตแล้วก็จะมีคันโยกอยู่ด้านหลัง ใครที่ได้เดินทางมาที่เกาหลีใต้ผมอยากแนะนำให้มาที่แห่งนี้ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์มากมายปัจจุบันเรือนจำแห่งนี้ได้เปลี่ยนมาเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วซึ่งคนเกาหลีเองก็บอกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่โศกเศร้ามากแห่งหนึ่งในอดีตส่วนใครที่อยากเดินทางมาผมจะบอกพิกัดไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ มาถึง seoul ครับนี่คือมื้อแรกของเราใน seoul นะครับอยู่ที่ฮงแดแถว โรงแรมที่พักเนี่ยแหละ นะก็จะมีร้านที่เราอยากกินมากๆนั่นก็คือร้านขาหมูนั่นเองคิดถึงขาหมูจังเลยอยากกินขาหมูนะครับร้านนี้เนี่ยอยู่ตรงฮงแดนะแล้วก็หน้าร้านเนี่ย เขาจะมีรูปหมูเยอะๆเลยอะแต่มาดูรสชาติกันว่าเป็นยังไง มันจะทดแทน ขาหมูบ้านเราได้ไหม เอาจริงๆนะเหมือนกันเปียบเลยแค่ไม่ได้ราดน้ำพะโล้ ทีเด็ดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เวลามาเนี่ยอันนี้คือเล็กสุดนะ เขาบอกว่าให้กิน 2-3 คน แล้วเข้ามาถ้ามาน้อยอย่าเพิ่งสั่งซุปนะเพราะเขามีซุปให้แบบฟรีเลยอยู่ดีเขาก็เอายกมาให้เลย เราคนไทยต้องมีข้าวนี่เอาไหนดีจิ้มไหนดี ลองจิ้มนี้แล้วกัน หยดเลย อร่อยเลยอ่ะ คิดซะว่ากินขาหมูแบบไม่ได้ราดน้ำพะโล้เว้ยใช้ได้เลยครับ หาของกินอร่อยอร่อย แล้วก็ ถ่ายมาให้ดูอัปเดตร้านให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับพยายามเดินหาจิมดักอยู่เดินอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งหาไม่เจอแถวนี้ สรุปว่าขาหมูเมื่อกี้โคตรเลี่ยนเลยครับเลยแบบไม่ไหวว่ะต้องออกมาหาของหวานตบหน่อย มาที่ชูโร่101นี่ไอติมและกัดไปเรียบร้อยแล้วนะตักไปแล้วนะบอกเลยหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบนะครับแต่ว่าร้านนี้ถูกนะ สองอันเนี้ยรวมกันอ่ะ มันแค่ 5,500 วอนเองอ่ะ แล้วย้อนกลับไปดูบิงซูดิแม่งแพงจังวะ 1,000 บาท 1,000 บาท 55,000 จะบ้าเหรอโหดอะไรขนาดนั้น ถ้าใช้เงินสดเนี่ยเขาให้เดินเข้ามาซื้อข้างในได้เลยแต่ถ้าสมมุติว่า ใช้การ์ดอะไรเงี้ยก็กดตู้ข้างนอกได้เลยแต่แถวยาวมากนะบอกก่อนถ้านั่งในร้าน1 คน 1 ออเดอร์นะครับ
내가 겁나 늦게 일어나갖고
ดู
아침까지 있잖아.
ความหวานมันแบบชุ่มฉ่ำมากเลยอ่ะ หวาน
이 전날부터 늦잠을 자고
ไอ้นี่ก็หวาน
늦게 집을 들어왔는데
หวานจัดเมื่อกี้มันจัดนี่หวานจัด